สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบังแจ็คยังไม่จบเผยคลิปคุยเบิร์ดบอกแตงโมรับงานโปรโมทเรือหาข้อมูลตั้งแต่ตีสี่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Facebook Happy Melon Official ได้เผยคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นบังแจ็คคุยกับเบิร์ดแฟนแตงโมกรณีที่ลงเรือก่อนเกิดเหตุสลดพร้อมระบุแคปชั่นว่าไหนมึงบอกไม่มีการรับงานมึงบอกเป็นการไปนั่งเรือกินดื่มเล่นทั่วไปแล้วทำไมโมต้องไปเตรียมตัวหาข้อมูลการพรีเซนต์เรือตั้งแต่ตีสี่ฟังจากปากเบิร์ดได้เลย แฮชแท็ก อี พี สาม โดยในคลิปดังกล่าวมีเสียงชายหนุ่มที่บังแจ็คอ้างว่าเป็นเบิร์ดได้มีการสนทนาดังนี้เบิร์ดพูดว่าแล้วคือที่โมไปเนี่ยเหมือนกระติกชวนโมไปเพื่อไปโปรโมทเรือลำนี้แต่โมไม่รู้โมไม่ได้ตังค์บังแจ็คพูดต่อว่าอ๋อโปรโมทเรือลำนั้นเบิร์ดพูดต่อว่าใช่เพราะเรือลำนั้นมันจะทำเรือไปเที่ยวสักอย่างนี้แหละท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอท คอม ขอบคุณครับ